ขยายความแห่งอริยมรรคมีองค์แปดพิูุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกนั้นเป็นอย่างไรเล่าคือหนทางอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้เององค์แปดคือความเห็นชอบความดำริชอบวาจาชอบการงานชอบอาชีวะชอบความเพียรชอบความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบพิขุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายความรู้ในทุกขความรู้ในเหตุให้เกิดทุกความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกขความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกอันใดนี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิภิกขุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไร พิขุทั้งหลายการละทิ้งความคิดในทางกามการละทิ้งความคิดในทางพยาบาทการละทิ้งความคิดในทางเบียดเบียน <c oughs> นี้เราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะพิขูทั้งหลายวาจาชอบเป็นอย่างไรพิขูทั้งหลายการเว้นจากการพูดเท็จการเว้นจากการพูดยุให้แตกกันการเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี้เราเรียกว่าสัมมาวาจาพิขุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไรพิขุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าสัตว์การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การเว้นจากการประพฤติผิดในการมทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสัมมากรรมันตะพิขุทั้งหลาย อาชีวะชอบเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายอริยะสาวกในศาสนานี้ละมิจฉาชีพเสียสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยสัมมาชีพนี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะพิกุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไรพิกุทั้งหลายพิกุในศาสนานี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปารบความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันลามกที่ยังไม่ได้บังเกิดย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปารบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้วย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปารบความเพียรย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิดย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปารบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เละเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไัยบูนความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี้เราเรียกว่าสัมมาวายามะพิขุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไรพิูุทั้งหลายพิขุในศาสนานี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่มีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรเครื่องเผาบาปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นี้เราเรียกว่าสัมมาสติพิขุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร พิขุทั้งหลายภิขุในศาสนานี้เพราะสงัดจากกามทั้งหลายเพราะสงัดจากอากุศลธรรมทั้งหลายย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่เพราะวิตกวิจารรำงับลงเธอเข้าถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เพราะปีติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยกายย่อมเข้าถึงฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วแลอยู่เพราะละสุขและทุกข์เสียได้และเพราะความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนเธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิพิขูทั้งหลายนี้เราเรียกว่า อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์